เล่นละครไม่รู้ค่าตัวเท่าไหร่ ทรัพย์สินยุ้ยธัญ ทำงานเท่าไหร่ให้เมียเก็บหมด ให้ใช้ห้าพันขอไม่เอา ยุ้ยขอบคุณดีต่อใจ ต้องหาที่ไหนสามีแบบนี้ ยุ้ยเล่า ธันไลฟ์สดเหนื่อยให้เงินจะไม่เอา ไม่เคยรู้เล่นละครได้ค่าตัวเท่าไหร่ ให้เมียเก็บหมด ให้เงิน ห้าพัน ส่งคืน สามพัน วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บ โพสต์ภาพนางเอกดัง ยุ้ย จีรนันท์กับธันน์ ธนากรสามีพระเอก พร้อมข้อความพูดถึงตอนที่สาวยุ้ยเคยไปออกรายการแฉ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เผยถึงความเป็นสุดยอดของสามีที่มีเงินเท่าไหร่ก็ให้ภรรยาหมดว่า ยุ้ย จีรนันท์เล่าว่าตั้งแต่คบกันมาสิบกว่าปี สามีของเธอ ธัน ไม่เคยรู้เลยว่าละครเรื่องหนึ่งเขาได้ค่าตัวเท่าไหร่ เพราะธันจะให้ยุ้ยเป็นคนเก็บเงินทั้งหมด หรือบางทียุ้ยให้เงินสามีไว้ใช้ติดตัว ห้าพัน เขาก็ส่งคืนให้ยุ้ยมา สามพัน บอกว่าผมขอเอาแค่ สองพัน ก็พอ จนทุกวันนี้พอมาไลฟ์สดด้วยกันเขาก็เหนื่อย ยุ้ยก็ให้ธันเป็นเงินเดือน เพราะอยากให้เขามีเงินส่วนตัว ซึ่งเขาก็จะไม่เอา แต่ยุ้ยบอกว่าไม่ได้ต้องเอา คือดิฉันต้องไปมูที่ไหนคะ ขณะที่ยุ้ย จีรนันท์ก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ด้วยว่า ขอบคุณมากๆนะคะ รักเพจนี้ที่สุดเลยค่ะ และขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ อ่านแล้วดีต่อใจมากๆค่ะ ด้านแฟนคลับนางเอกดังเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันรัวๆอาทิ คุณได้ที่ดีมากแล้วค่ะ ติดตามตลอดนะคะ เอฟ ซี พระบาทค่ะ คู่พี่น่ารักมากครับ พี่ยุ้ยโชคดีมากๆค่ะ สามีที่ดี คู่ชีวิตเขาเนอะ สวยหล่อเหมาะกันมากๆด้วยเป็นต้น